มันพร่อง อ้าวทีนี้ให้เสร็จไปแล้วยังระลึกถึงบุญไหม คิดถึงบุญอยู่ในบุญอยู่ไหมอันนี้สำคัญ อันนี้เขาเรียกวิมาน คือใจที่วิเศษ เนี่ยโบราณก็เลยพูดแต่ว่าเรามักจะตีความกัน ไม่ค่อยได้เช่นทำบุญ1 ทัพพีใส่บาตรเนี่ย1 ทัพพีข้าว แต่วิมาน500 ชั้น เราก็ไม่นึกถึงวิมานไหนก็ไม่รู้นะวิมานลอยอยู่ที่ไหนจากฟ้ามาสู่ดินนะ เป็นนิวคาสเซิลก็ได้ <laughs> นะแต่วิมานนี่วิเศษมานะมานะหรือใจเนี่ยวิมานใจที่วิเศษก็คือความอิ่มใจนึกถึงขึ้นมาโอ้เราได้ทำบุญ1 ชั้น คิดกี่ครั้งได้เท่านั้นชั้นเกิน500คิดทุกครั้งทุกครั้งอยู่ในบุญบุญไม่ขาดตอนในกระแสสายทานบุญ เนี่ยสร้างโบสถ์มุงหลังคามุงกระเบื้อง นั่งรถผ่านเลยเห็นหลังคาโบสถ์แป๊บๆโอ้เราเคยได้ร่วมบุญสร้างโบสถ์ด้วยสาธุ1 ชั้น นั่งผ่านเห็นอีกคิดถึงอีกยิ่งคิดตลอดเวลานั่นแหละยิ่งอิ่มด้วยบุญนี่ก็เรียกเจตนา 3 ปุคละสัมปทา ความถึงพร้อมแห่งบุคคล บุคคลก็มีทั้งผู้ให้ผู้รับ ผู้ให้ก่อนอย่างโยมทำบุญก่อนมักจะถวายทานพระมักจะให้อะไรโยม ให้รับอะไร ให้รับศีล ทำไมอะไม่รู้ละก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย อย่ามาแต่บริสุทธิ์กับพระหรือกับผู้รับอย่างเดียวแล้วท่านบริสุทธิ์จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้พิสูจน์ดูก็ไม่ได้แต่เราแน่นอนยิ่งถ้าเราบริสุทธิ์นี่เรารู้อยู่แก่ใจท่านพระเลยมักจะให้รับศีลกับเพิ่มบุญบารมีให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำเพาะพระนะผู้ให้ด้วยก็ต้องบริสุทธิ์ อันนี้เราเนี่ยมักจะไปหวังเฉพาะผู้รับว่าท่านต้องบริสุทธิ์สุปฏิปันโนนะเอาได้โยมสุปฏิปันโนกันบ้างสิปฏิบัติดีใครห้ามล่ะ อันนี้บางทีก็มึนๆอยู่นะเคยไปเทศงานศพหนึ่งแถวนี้แหละมาใหม่ๆโอ้ปวดหัวมากเลย ขึ้นธรรมะปุ๊บเข่าเนี่ยยังไม่พลิกกลับหันหน้ามาหาคนเลยนะอรหังธรรมาสัมพุทโธหันมาหยุด โยมรีบไป แต่มันยังไม่รีบอยู่ ตกใจพระไม่คิดว่าพระจะตะโกนออกมาหยุด ฉันยังนั่งไม่เรียบร้อยเลยจะรีบไปไหนเอาไม้มานี่ แลกกัน คือไม้พระจะเบา กลัวเสียงบุญจะดังนะท่านไม้พระเบาเบาเนี่ยแต่ทำไมพิธีกรโฆษกดังลั่นทุ่งคือเรามีประสบการณ์นะกูรู้ <laughs> และจริงด้วยนะมาลองเทียบเสียงกันโอ้โห พอเราคว้าไมค์พิธีกรมาดังสนั่นทุ่งหมดเลยนะของพระที่ให้พิธีกรไปเบาเบานะกลัวเสียงบุญจะไปรบกวนญาติโยม บอกถ้ารีบไปเถอะฉันจัดการได้ถ้าไม่รีบนั่ง จะรีบไปไหนเป็นหน้าที่เราใช่ไหมเนี่ยเชิญคนก็ที่พ่อแม่พี่น้องครับถึงเวลาประกอบบุญกุศลแล้ว สำรวมกายแล้วก็ว่าไป บางทีเมาแออยู่มึนๆอยู่นรองทั้งหมด บอกโอ้ย นึกใจเทศดีหรือเปล่าเนาะ เนี่ยนี่เราลำบากยากจนขนาดหาทายกหาพิธีกรมาอาราธนาศีลหาคนเมามาขนาดนั้นเจอ เนี่ยลำบากกันจะแล้วตกต่ำหนักเลยนะเนี่ยโอ้นั่นดูสิหรือกระทั่งญาติโยมเองเนี่ยพูดเล่นๆแต่เหมือนจริงนะแต่มันจริงนะ โอ้โยมทำบุญเนี่ยหาคนอาราธนาศีลคนถวายทานไม่ได้ เนี่ยแล้วก็ไปว่าจ้างเขามานะ เอานิมนต์พระไป9 รูป ถวายพระ คือเงินไม่สำคัญหรอกโยมแต่อยากจะบอกให้ฟัง ถวายพระ200พิธีกร500สวดอยู่2 บทบูชาพระอรหังธัมมามาอาราธนาศีลมายังพันเตแล้วก็ถวายสังฆทาน3 บทนะ500พระสวดตั้งหลายสูตรนะ7 ตำนาน12 ตำนานเกือบชั่วโมง ไม่เราพูดให้โยมฟังเล่นๆนะ วันหลังบอกโอ้โยมสวดมนต์อาราธนาไม่ต้องเลยโยมเดี๋ยวพระสอนให้สวดเองบ้างนะ คือไม่ใช่อะไรเคยเจอประสบการณ์และประท้วงโยมหน่อย รู้ทำไมเราค่าตัวถูกจัง ค่าตัวไม่สำคัญนะแต่โยมเห็นว่าโอ้ที่จริงก็ทำกันได้เนี่ยนะ ทำกันได้แต่เราก็กลัวไงเนี่ยเขาเลยมีเขาเรียกว่า มัคคนายกผู้นำทางเป็นผู้ อำนวยความสะดวกให้เราได้ร่วมทำที่จริงเป็นหน้าที่ของทุกคน เราสวดมนต์ได้ก็สวดอาราธนาศีลได้ก็ทำพร้อมๆกับเขานั่นแหละนะเอาละ นั้น วัตถุเจตนาบุคคล ถ้าทุกอย่างนี่บริสุทธิ์สมบูรณ์ดีทุกอย่างบุญก็มากนะบุญก็มากพร้อมทานนั้นก็ได้ประโยชน์ ทีนี้เรามีเวลาไม่เยอะโยมนะเรียกวัน10 นาที ก่อนที่จะ ถวายพรพระ นี่ก็เข้าประเด็นที่ เรื่องของการ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่โยม สงสัยกันมาเยอะ เนี่ยบอกทำบุญแล้วได้รับไม่ได้รับเนี่ยฟังพระพุทธพจน์ตะกี้โดยฐานะอาฐานะไม่ใช่ฐานะโอ้แค่ฟังภาษาไทยพระพูดนี่ก็งงแล้วยิ่งฐานะอาฐานะไม่รู้อะไรตะกี้ไปกันยกใหญ่ ถามจริงโยมฟังเมื่อกี้นี่เข้าใจไหม ที่ฟังเลย หรือคนอ่านเข้าใจไหมคนอ่านเอง <laughs> นะเอาละ เดี๋ยวฟังท่านพระครูก่อนกันเลยกันว่าเป็นยังไงกันแน่ทำบุญได้ไม่ได้ใครได้หรือยังไงครับนิมนต์ครับ
ครับ ก็เจริญพรญาติโยมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นรอบที่3เนาะ
ครับรอบสุดท้ายเลยครับ
รอบที่3นี่ก็ดูแลเวลาก็ 10:30 น.ก็คิดว่า คงจะได้พูดรอบสุดท้ายก็เลยต้อง เครื่องร้อนไวๆหน่อย เอาตกลงว่า เรื่องการให้ทานนี่เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของชาวพุทธเราจริงๆโยมเป็นวิถีชีวิตเลย ชาวพุทธเราบอกว่าถ้ายังไม่ได้ให้ทาน วันนั้นยังไม่ทานข้าวใช่ไหมเป็นต้น แม้กระทั่งเวลาทำทานเนี่ยโยมทานนี่เป็นธรรมะขั้นศีลธรรมก็จริงไม่ใช่ขั้นปรมัตถธรรมนะ ไม่ใช่ขั้นที่จะทำให้หลุดพ้นจากกิเลส โดยตรงแต่เป็นธรรมะขั้น โมรัลขั้นศีลธรรม ทานนี่ถึงจะเป็นขั้นศีลธรรมแต่ถ้าเรารู้จักเอามาใช้ให้เป็น ปรมัตถธรรมก็ได้โยม นะทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้อ้าวยกตัวอย่างเช่น พระเวสสันดรโยม ท่านก็พระโพธิสัตว์เกิดมาตั้ง500ชาติใช่ไหม เคยเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรเยอะแยะ ใหญ่ไม่เกินช้างเล็กไม่เกินนกกระจาบ <laughs> แล้ว10ชาติสุดท้ายทศชาติก็มาเป็นพระเวสสันดรเนี่ยชาติสุดท้ายพระองค์ก็ทรงบริจาคทานมากมายเหลือเกินโยมอย่างที่เราทราบนะ ให้ลูกให้เมียควักดวงตาให้ก็ได้ถ้าใครมาขอ มากเหลือเกินจนกระทั่งว่าชาวบ้านชาวเมืองมากราบทูลพระเจ้า แผ่นดินซึ่งเป็นพระบิดาให้ไล่ออกจากเมือง ให้มากเกินไปทำบุญมากเกินไปนี่คือพระเวสสันดรน้ำใจของพระเวสสันดรนะโยมเนาะภายหลังก็เลยชาวเมืองสำนึกตัวได้ก็เลยเชิญท่านกลับวัง ในเรื่องทศทิศบารมีโยม บารมี10ทัศนะทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาก็มีคำว่าทานนำหน้าใช่ไหม ในบุญกิริยาวัตถุ10ทานศีลเนี่ยทานศีลภาวนาก็มีทานนำหน้า แม้กระทั่งในเรื่องของเสน่ห์โยมเอาโยมถามก่อน อาตมาภาพมีรอบสุดท้ายนี่แหละ ต้องรีบพูด พอได้มามีโอกาสมาแสดงแล้ววันนี้มาอยู่ 3-4 เดือนยังไม่มีโอกาสแสดงก็ขอพูดนิดหนึ่งอาจารย์เฉลิมอย่าเพิ่งขยับนะ เรื่องร้อนแล้ว ต้องแจ้งเกิดให้ได้วันนี้ คุณพ่อต้องมานั่งด้วย เอาต้องฝากไว้นะว่า
ต้องระวังเทวดาร่วมอนุโมทนานะครับ หลั่งมาเองจากฟ้าสุราลัย
เครียดเลยโยม เด็กใหม่มือใหม่หัดขับอโยม เมื่อกี้จะพูดอะไร เสน่ห์โยม พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีภาษิตอยู่พุทธภาษิตว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักใช่ไหม ในสังคหวัตถุธรรมนี่โยม4ข้อเป็นเสน่ห์4ข้อที่เราจะเป็นหลักสังคมสงเคราะห์นะให้กันเนี่ยนะ มีอยู่4ข้อโยมที่จะทำให้คนรักกัน ญาติโยมอยากจะมีเสน่ห์ใช่ไหม เสน่ห์กับเสนียดอยู่ใกล้กัน ถ้าทำดีตาม4ข้อนี้เป็นที่รักของกันและกันแน่หนึ่ง ทานการให้ สองปิยวาจารู้จักพูดดีให้คำพูดที่ดีๆต่อกันเป็นที่รักใช่ไหมปิยะแปลว่าเป็นที่รัก พระปิยมหาราชก็คือมหาราชเจ้าผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สามทานปิยวาจาอัตถจริยา อัตถจริยาก็คือการประพฤติบำเพ็ญประโยชน์แก่กันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันใช่ไหมโยมมีบ้านไหนมีงานมีกิจกรรมที่จะต้องช่วยกันก็ช่วยกัน เราก็เห็นใจกันเกิดความรักความสามัคคีกัน แล้วข้อสุดท้ายก็คือ ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตาคำว่าสมานตาคือวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ถือตัวไม่หยิ่งนั่นเอง แต่ทั้งสี่ข้อนี้ ข้อทานเป็นข้อแรก ทำไมเราจึงรักพ่อแม่มากที่สุด ทำไมเราจึงรักพ่อแม่มากกว่าใครทั้งหมด คุณโยม เพราะท่านให้กับเรามากที่สุดใช่ไหม แล้วก่อนที่เราจะแต่งงานกันเนี่ย รักกันเนี่ยเป็นเพราะอะไรถึงรักกัน ก็เริ่มแรกจากให้ดอกไม้ช่อหนึ่ง ให้คำพูดที่ดีๆใช่ไหมไปช่วยเหลือกิจการงานบ้าง เห็นหน้าเห็นตากัน เกิดจากการให้กันให้สบสบ้างให้คำพูดดีๆก็เกิดความรักกันใช่ไหมโยม เนี่ยข้อที่สอง ตกลงว่าสี่ข้อเนี่ยทานศีลทาน ปิยวาจาอัตถจริยาสมานตาเป็นเสน่ห์ติดตัวเรา นะโยมเนาะเอาขอพูดโดยสรุปว่า โยมทานนี่ทำให้สังคมเราอยู่ได้ รักกันสามัคคีกัน ทำไมชาวไทยเราจึงรักในหลวงมาก เพราะอะไร เพราะท่านให้มากกว่า ท่านให้มากกว่าเราก็เลยรักท่านใช่ไหม ทำไมเราจึง รักพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก พระรัตนตรัยเพราะพระรัตนตรัยก็ให้ธรรมทานแก่เราใช่ไหม เอาขอฝากไว้ว่าการให้ธรรมะนั้นการให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลย ให้วัตถุก็ดีให้ธรรมะก็ดีแต่ว่า ให้อภัยก็สุดยอดแต่ว่ามีข้อข้อหนึ่งที่เราลืมไป อาตมาภาพก็ขอเก็บตกจากวัดปัญญาก็แล้วกันนึกออกแล้วว่า เรามาวัดปัญญานี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ ทำไมเราจึงรักวัดปัญญา เรามาทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย บางคนมาหลายรอบแล้ว ก็เพราะเราเห็นว่าให้ปัญญาใช่ไหมโยมให้ธรรมะให้แสงสว่างแก่เราทีนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือให้โอกาสใช่ไหม วัดนี้นี่เห็นเขาเขียนติดเสื้อไว้ว่าให้โอกาส ทุกคนนี่การให้โอกาสกันดีมากพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้โอกาสทุกคน อาตมาภาพมาอยู่ 3-4 เดือนนะ ให้โอกาสขึ้นมาเทศ เราก็เพิ่งมีโอกาส แล้วมาวันแรกโยมอาตมาภาพเล่าให้ฟังที่อาตมาภาพนับถือหลวงพ่อเพราะอะไร ก็เพราะให้เหมือนกัน พอมาถึงปุ๊บเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมโยมบวชเรียนมา7 ปีบวชพระมา33 ปีแล้วมาอยู่ที่นี่เราเป็นเด็กใหม่ ปรากฏว่า หลวงพ่อครับ ผมมาจำพรรษาผมยังไม่มีจีวรใช้คือต้องใช้จีวรสีเดียวกันใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็เมตตาบอกว่าให้ไปหาอาจารย์สมพงษ์นะให้ไปหาอาจารย์เฉลิมเราก็ไปหาอาจารย์ทั้งสองรูป ท่านก็เปลี่ยนจีวรให้เราอาจารย์เฉลิมเนี่ยถึงขนาด ปีนขึ้นไปบนชั้นบน ตึกไปปีนไปค้นจีวรอาจารย์พระครูเดี๋ยวผมจะถวายจีวรอาตมาซาบซึ้งว่าโอ้พระเณรทุกรูปมีน้ำใจดีเราเกิดความรักกันเลยเมื่อ 4-5 วันที่แล้วอาตมาภาพไปเยี่ยมพ่อแม่ที่พิษณุโลก อายุ80กว่าแล้ว ไม่สบายทั้งคู่ ก็เลยขออนุญาตหลวงพ่อไปเยี่ยม หลวงพ่อท่านให้อะไรเรา ท่านบอกอาจารย์พระครูผม ถวายนี่นะ อะไรเขาเรียกลูกอะไรที่ ลูก ไอ้ผลไม้น่ะ จากต่างประเทศน่ะไอ้ที่มัน เชื่อมหวานๆนะ <laughs> อาตมาก็เรียกไม่ถูกก็ไม่เคยฉันสักที
อินทผลัม
อินทผลัมไง ครับนั่นแหละ เราก็ไม่เคยฉันสักที
แม่นถูกต้องเลยนะผมแม่น
ครับ ให้มา2 กล่องท่านบอกลูกศิษย์ท่านมาจากต่างประเทศตะวันออกกลางก็มาถวายไว้ท่านก็ถวายต่อมาอยู่ อาตมาแค่2 กล่องแล้วท่านอาจารย์จะเอาไปให้ใครก็ได้อาตมาก็นึกถึงครูที่โรงเรียน ที่รู้จักกันแล้วไปให้ผอ.กล่องหนึ่งแล้วหนังสือสวดมนต์แปล10 เล่มไปแจกทั้ง10 โรงเรียนเลย แล้วก็อีกกล่องหนึ่งไปให้โยมพ่อโยมแม่ ไปป้อนให้โยมพ่อโยมแม่กิน คือนี่แหละโยมก็เกิดความรักกันคือให้เล็กๆน้อยๆนี่ให้โอกาสให้อภัยให้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งให้รอยยิ้มแก่กันนี่ก็เป็นบุญนะอาจารย์เฉลิมท่านพูดเมื่อวานพูดอบรมครูบอกว่าการให้อภัยคือให้ความไม่มีภัยในหลวงก็ให้อภัยโทษใช่ไหมโยม ให้อภัยกันดีไหมดี นะเอาละสรุปว่า คราวนี้สรุปจริงๆว่า <laughs> พอดีเวลามันจำกัด คือให้นิยมอาตมาภาพก็เสียอย่างหนึ่งว่า เป็นคนนิสัยเสียอย่างหนึ่ง คือยิ้มยาก แล้วก็มีหน้าตาเป็นอาวุธ เวลาพูดอะไรก็พูดจริงๆจังๆก็เลยไม่ค่อยยิ้มก็เสียตรงนี้แหละต่อไปต้องพยายามยิ้มมากๆหน่อย จะได้หล่อๆหน่อย เอาละวันนี้เหมือนอาจารย์เฉลิมท่านยิ้มตลอดท่านให้อภัยให้ความเมตตาหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยิ้มตลอด นี่คือความเมตตานะโยมเนาะก็อยู่ด้วยกันก็ให้อภัยกันให้โอกาสกัน อย่าไปจับผิดกันอย่าไปหาแต่เรื่องเราจุกจิกใส่กันนะอาตมาภาพก็ฝากไว้นะเอาสรุปอีกคำหนึ่งอีกนาทีเดียว โอ้เครียดนะ <laughs> เครียด อีกนาทีเดียวนะโยมนะฝากไว้ว่า สมมติว่าเราให้อะไรใครนี่นะมันจะเกิดความรักกันอย่างสามีภรรยาตอนแรกให้กันใช่ไหมก็เกิดความรักกันให้ โอกาสให้อภัยให้คำพูดที่ดีให้ดอกไม้กันให้ผ้าเช็ดหน้าซึ่งกันและกันให้สอสอให้อะไรกันแล้วแต่พอไปไปมาแต่งงานกันมีลูก 2-3 คน ชักจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เตียงหัก เพราะอะไรเพราะเริ่มจะไม่ให้กันละเงินทองก็แยกกันใช้เตียงก็แยกกันนอน ในที่สุดเตียงหัก ไม่รู้ไปทำอะไรกันนักหนาเตียงจึงหัก อ้าวฝากไว้ว่าเป็นเพราะว่าเกิดการไม่ให้กันนะใช่ไหมถ้าให้กันเรื่อยๆไปก็จะมีความรักกันสังคมก็จะอยู่กันด้วยความเป็นสุขผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเจริญพร
โยมต้องลดน้ำหนักบ้างนะเตียงหักตัวใหญ่นะนอนแล้วเตียงพังนะ มีเก้าอี้บนอาคารเฉลิมพระเกียรติเหมือนกัน มีลูกเณรไปนั่งคือตัวใหญ่นะ โอ้โหแล้วก็อะไรนะไอ้ล้อมันนะกระเด็นออกเลย <laughs> เราก็ต้องตามเก็บ <laughs> คือทำไมก็ตัวมันนั่งสบายสบายพอๆไม่มีปัญหาอะไรลูกเณรตัวใหญ่แล้ว มันนั่งทีเดียวแล้วล้อหายไปนะ เอาละนะก็ได้ฟังสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะตะกี้ประเด็นที่ฝากทิ้งไว้ว่าเรื่องของ ผลที่เกิดขึ้นจากการให้ทานจากการทำบุญโดยการให้ทาน ที่คุณโยมฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็สรุปได้ว่า อย่างนี้นะสรุป